สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel นะครับวันนี้จะมารีวิวขายโปรเจคเตอร์ยี่ห้อ Epson รุ่น EB-W10 นะครับคุณผู้ชมครับ ซึ่งสเปคตัวนี้นะครับสำหรับสเปคเจ้า Epson Projector EB-W10 ตัวนี้นะครับความสว่าง 2,600 ลูเมนนะครับ Contrast Ratio 2,000:1 นะครับความละเอียด 1280x800 หรือว่า WXGA นะครับ สำหรับเจ้า Epson ตัวนี้เป็นเทคโนโลยี 3 LCD Projector นะครับชั่วโมงหลอดใช้ไปประมาณ 200 กว่าชั่วโมงตอนนั้นนะครับ ตอนนี้ผมเปิดเครื่อง Standby รอคุณผู้ชมรอคุณผู้ฟังที่จะมาทดสอบมาดูโปรเจคเตอร์ความละเอียด WXGA กันแล้วนะครับคุณผู้ชมครับนี่ครับผมทดสอบจากโน้ตบุ๊กนะครับคุณผู้ชมครับเอาละครับไปชมคลิปกันเลยนะครับ ผมจะเปิดคลิปให้ทุกท่านได้ดูได้ชมกันนะครับคุณผู้ชมครับไปดูกันเลยครับคุณผู้ชมครับ นี่นะครับคุณผู้ชมครับ นี่เปิดไฟนีออนไว้เลยนะครับ1หลอดนะครับไม่ต้องกลัวนะครับเปิดไฟนีออน1หลอดครับไม่ต้องกลัว แล้วมาดูความสว่างครับคุณผู้ชมครับ มาดูความแจ่มมาดูความสว่างครับคุณผู้ชมครับโอ้โหสุดยอดจริงๆครับ Epson Projector EB-W10 ครับ 2,600 ชั่วโมงนะครับตัวนี้นะครับคุณผู้ชมครับดูครับ ดูลำแสงครับที่พุ่งออกมาครับคุณผู้ชมไม่ธรรมดาเลยครับ 2,600 ลูเมนถือว่าสุดยอดแล้วก็ไม่ธรรมดานะครับที่สำคัญนะครับความละเอียดนะครับ WXGA นะครับคุณผู้ชมครับ Epson นะครับ EB-W10 นะครับความสว่าง 2,600 ลูเมนครับคุณผู้ชมครับดูครับโอ้โห สุดยอดจริงๆเลยครับคุณผู้ชมครับดูครับดูภาพนะครับ สุดยอดจริงๆครับสุดยอดมากครับคุณผู้ชมครับตัวนี้ Sisaket Channel นะครับเสนอขายในราคา 7,500 บาทนะครับถ้าคุณผู้ชมท่านใดสนใจก็รีบโทรหาผมได้เลยนะครับที่ 0815851998 นะครับเดชชาติพวงเกตจาก Sisaket Channel ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ